Niacinamide ค่ะ หรือว่าวิตามิน บี สาม เป็นวิตามินที่สามารถช่วยฟื้นฟูผิวได้ในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระหรือว่า antioxidant ช่วยลดการอักเสบ ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ชะลอวัย ลดริ้วรอย ช่วยในเรื่องความแข็งแรงของผิว ช่วยลดเม็ดสี ช่วยปรับสมดุลความมันของผิว ก็เลยเป็นส่วนประกอบที่หลายๆแบรนด์เนี่ยนะคะนำไปใช้ผสมในครีมบำรุงเพื่อประโยชน์หรือว่าจุดประสงค์ในหลายๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีม ไวท์เทนนิ่ง ลดฝ้ากระ ครีมชะลอวัย ครีมกันแดด สกินแคร์ หรือว่าครีมบำรุงกลุ่มสำหรับผิวเป็นสิวเป็นต้น มีงานวิจัยมีการศึกษายืนยันมากมายว่า niacinamide เนี่ยสามารถช่วยบำรุงผิวได้ผลจริง แต่อย่างไรก็ตามหมออยากให้ระวังอยู่ สองสาม ประเด็น ข้อแรกก็คือ จากการวิจัยใช้ความเข้มข้นของ niacinamide เนี่ยอยู่ที่ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าครีมหรือผลิตภัณฑ์ที่นำเอา niacinamide ไปผสมแล้วอาจจะไม่ได้ความเข้มข้นเหมือนกับในงานวิจัย ก็อาจจะทำให้ไม่ได้ผลตามที่คาดหวังไว้ได้ อีกประเด็นก็คือในครีมทั่วๆไปเนี่ยนะคะ ก็มักจะไม่ได้มีส่วนผสมแค่เพียงอย่างเดียว แล้วผิวแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นใช้อันนี้ดีแล้วเราใช้แล้วก็จะดีเหมือนกัน ก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่เราอาจจะไปแพ้ส่วนผสมอย่างอื่นๆ ในครีมชนิดที่เราใช้เนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะทำให้ผลลัพธ์เนี่ยไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ได้สำหรับผลข้างเคียงนะคะของ niacinamide โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ความเข้มข้นเยอะๆเนี่ยโดยทั่วไปจริงๆแล้วเป็นวิตามินที่ผลข้างเคียงน้อยสำหรับการผสมในครีมบำรุง แต่ที่พบได้ก็ยกตัวอย่างเช่น อาการแสบแดง หรือว่าคันบริเวณที่ทา ถ้าสมมติว่าทาแล้วเกิดว่ามีอาการข้างเคียงใดๆก็ตามหรือรู้สึกไม่สบายผิวเนี่ยหมอแนะนำให้รีบปรึกษาแพทย์เพราะอาจจะไม่ใช่แค่อาการข้างเคียงเล็กๆน้อยๆจาก niacinamide นะคะ อาจจะเป็นอาการแพ้ส่วนผสมอย่างอื่นที่มีอยู่ในผลิตภัณฑ์นั้นๆก็เป็นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนที่มีปัญหาผิวเรื้อรัง ไม่ว่าจะเป็นสิวเรื้อรัง ผื่นเรื้อรัง คนกลุ่มนี้เนี่ยหมอแนะนำว่าไม่ควรซื้ออะไรมาใช้เอง แนะนำว่าควรที่จะปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญก่อนที่จะใช้ครีมทุกชนิด ครีมที่ปกติคนอื่นใช้ได้เนี่ยแต่ผิวเราเซนซิทีฟก็อาจจะกลายเป็นแพ้หรือว่าระคายเคืองขึ้นมาก็ได้ค่ะ